โอ้โหเป๊ะ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับ Fishing Fire Tiger อีกรอบหนึ่งนะฮะ เป็นทริปแห่งปี อ่า ประมาณ ปีกว่าๆที่ผ่านมาไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ไปไหนไม่ได้เลยโควิดนะ นี่ก็มาที่เดิมแหละครับ อยู่แถวแถวบริษัทนี่แหละ ไปไหนก็ไม่ได้อยู่ดีนะฮะ ก็ยังต้อง วนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ นะ วันนี้จะมาลองดูแฟนบอกว่าใส่กระชัง ปูไว้นะครับ พอดีที่ที่เคยตกปลาเขา รื้อทำใหม่นะครับ แล้วมัน อ่าอะไรนะ เอ่อปลาไม่มีขึ้นเลยนะครับเขาถมดินกั้นไปหมดแล้วนะเลยไม่มีปลาขึ้นปีนี้ไม่มีที่ให้ตกปลานะครับ แต่ อ่าผบ.บอก มีปูนะครับ พอมีปูก็เลยว่าอ่าโอเค ถ้ามันมีปูก็จะลอง หาปูดูนะฮะเห็นว่าได้เยอะ เดี๋ยวไปลองนะครับว่าจะทำยังไงวิธีไหนยังไงนะ ไปติดตามกันครับ เหยื่อที่ใช้ก็ เป็นอาหารไก่ ผสมกับลำ ปกติเอาไว้ตกปลา แต่วันนี้ก็เอาไว้ใส่มุ้งกระชังล่อ ไม่รู้จะปลากุ้งหอยปู มัดมัดจุกยัดเข้าไป ยกมาพอพอใส่ใส่ คนเคยใส่ วนไปตามป่าเนี่ย ใส่ตรงไหน วางข้างนี่เลยใช่ไหม
ฟังค่ะ
วางแปะแปะไปแถวขอบตลิ่งแล้ว เหมือนไอ้นี่เลยอะ ไอ้หญ้าเนี่ย มันอะไรวะ ทางบ้านยังเรียกผักจุ่มป่า
ที่ข้างบนนั่นเป็นสารหายใจ
วางโล่งๆอ่ะหนึ่งอันผ่านไป สถานที่เดิมๆที่เคย ตกปลาหมดสิทธิ์แล้วครับ ข้างหลังเขาถมหมดแล้ว ปิดแน่นตึ๊บ ที่ตกปลาไม่มีเลย ก็เลยหายไปเป็นปี ติดด้วยสถานการณ์โควิดและ ไม่มีที่ให้ตกปลา เลยต้องมาหากินแบบ ง่ายๆอยู่ประมาณนี้ก่อน จะมุดป่าลงไปเลยนี่ ไม่ดึงขากางเกงขึ้นแล้ว ก็เปียกอ่อนยอด หลุมเก่า อันนี้หลุมเก่าอ่ะ
ข่าวเมื่อวานได้เยอะ
ลูกน้องหน้าเก่าๆก็ยังอยู่เหมือนเดิม อยู่ดีสุขสบาย
ไม่เป็นโควิด
มีแต่หมานะที่ยังไม่ติดโควิดตอนนี้ เดินยากพอสมควร ถมหมดแล้วครับ เหลือบ่ออยู่นิดๆหน่อยๆระหว่างรอก็อาจจะมาตีปลาช่อนรอ มีหรือเปล่าไม่รู้ มาตีทั้งปี ยังไม่เคยได้ตัวมันเลย ก็หลุมเก่าเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ อันนี้ลองใหม่
โอเค
ตรงนี้ยังไม่เคยมา
อ่ะ ไปมาดูกันนะครับ คงจะไม่ข้ามวันข้ามคืนแค่สองสามชั่วโมง เพราะปูมัน ถ้าทิ้งไว้นานมันกัดกระชังกัดตะข่ายออกหมดเลย ไปดูที่ตกปลาก่อน พอจะมีที่ตกไหม อาหารเที่ยงของเราในวันนี้ ผักบุ้ง ออกเยอะมากครับ ถมดินใหม่แล้วไปยอดอย่างสวยเลย ดูที่ตกปลา หมายที่เคยตกปลาหมอครับบ่อที่เคยตกปลาหมอแหละเขาเริ่มถมไว้แล้ว พอเขาถมมาก็ ปลาช่วงก่อนน้ำมันเสียนะครับแล้วปลาหนีหมดนะ นี่ก็เพิ่งโล่ง หลบเพิ่งตาย เงียบกริบ ไม่รู้มันหายไปไหนหมดจากเมื่อก่อนโคมโคมคำคาม เดี๋ยวจะลอง เสี่ยงตีดู พอจะมีตัวไหม ระหว่างรอก็ปล่อยผบเก็บผักบุ้งไปก่อน ตายแน่ๆท้องเขียวหมดแล้วตอนนี้ กินอยู่แต่ผัก ตลาดก็ไม่กล้าไป ไม่ใช่เป้าหมายแต่ก็ลองดู เผื่อฟุก ต้องตีตามลม ไปไหนแล้วเข้าป่าไปแล้ว มองไม่เห็น ฝั่งโน้นมันเดินไปไม่ได้นะ เดินอ่ะเดินได้แต่ขี้โคลนติดมือแน่ๆ กินมันยาก อืม คนห่วงผลงาน ถึงเวลามา ดู อะไรวะ จะเรียกอะไรเขาเรียกกระชังหรือเรียกอะไรเนี่ย
ว่าเห็นปลาช่อนออก รู้สึกมีป่ะนะคือยังเงียบเงียบ
เออทำไมมันเงียบกริบเลย
โอ้ได้อยู่จ้า
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
แต่เราไม่ได้เอาอะไรมาใส่
มีมีเอาถังมาอยู่ตะอยู่หลังรถยักตัวสามตัว
ได้สามตัว
ตัวใหญ่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวไปเอาถังก่อนครับแป๊บหนึ่งอ่ะได้ผลได้ผล นี่
ไป
อ่ะเอาออกก่อนครับไม่เอาออกไม่ได้มันกัดขาดเบิด ตัวใหญ่ๆด้วย อืม มันเป็นปูนา ปูนาอยู่หนอง
ปูหิน
ฮะ
ปูหิน
เออเป็นปูหิน ดำปึ๊ด ตัวไม่ใช่เล็กๆนะ ตัวฝ่ามือตัวไม่ใช่เล็กสามตัวละ อ่าเหลืออีกสองอันไปตามดูครับ
แต่เราไม่ได้เอาเหยื่อ
ก็ไปวางไว้ที่เดิม
เหยื่อมันหมด
หมดนี้
แต่ว่าเดี๋ยวไปไว้ที่เดิม แต่นิดหน่อย
ให้ไปเก็บไว้ที่เดิม พรุ่งนี้ให้ผบ.มาจัดการเอง ต่อไป คาดว่าจะเป็นไงมั่ง
โอ้ได้อยู่หลายตัวเลยมีปลาด้วย
ดูมีปลาด้วย โอ้โหอันนี้ได้หลายตัวครับ เอาออกก่อนเอาออกก่อน ขี้เกียจไปแกะ ไม่ขี้เกียจไปแกะขี้เกียจไปมัดจุก หลายรูแล้ว
ห่อไม่ได้ ติดติดหลุดติดติด
จะไปรู้นี่ อ่าอันนี้มีปลากระดีด้วย ปลากระดีนี่ความหวังผบ
บิด
ปักเบ็ดต่ออีก หาอยู่หากินไปแถวนี้แหละครับ สถานการณ์โควิดแบบนี้ ไปไหนก็ลำบาก ติดขึ้นมาไม่ใช่ลำบากชาวบ้านไม่ใช่ลำบากตัวเองลำบากชาวบ้านเขาเถอะ
นี่อาหารหมด
อ๋อมันกัดจนฉีกหมดเลย เจ้าชายเจาะหน่อยเดียวหน่อยเดียวน่ะ ฉีกหมดเลย นี่ โอ้ได้เยอะแล้วนะ ครึ่งโลแล้วนี่ อ่ะอีกหนึ่งอัน โอ้อันนี้อยู่ไกลด้วย เข้าไปเอาเองเด้อ แต่นี้ไม่เคยวางน่าลุ้นมากกว่า ทำไม เงียบกริบ
อ๋อได้อยู่หลายตัวเหมือนกัน
เออ อันนี้ก็หลายตัวอยู่
นี่
เอ้ย อ่ะพอกินพอกิน
สองสี่หกตัว
พอมื้อ ได้สักเกือบเกือบโลรวมแล้ว ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ มันไม่ใช่ตัวเล็กนะ
ตัวใหญ่ๆอันนี้เทไม่ได้
จับตัวใหญ่ เอามาโชว์หน่อยดิ เต็มมือ เต็มมือนะครับ ตัวใหญ่นะ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะกล้ามอย่างใหญ่
ตัวนี้กล้ามใหญ่มั่ว
ได้สิบกว่าตัวเกือบยี่สิบตัว ใส่แค่สามอัน ก็ถือว่ายังพอหาได้ ปัญหาคือไม่รู้มันขึ้นมาจากไหน
เพราะเราได้เคยได้
เมื่อก่อนใส่ไม่เคยมีนะ เมื่อก่อนใส่ก็จะเป็นกุ้งมั่งปลาเล็กมั่งนะเนี่ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ไม่รู้มันมาจากไหน เพิ่งมาเจอเมื่อปีนี้เอง
หนูวางตรงนี้
อ่าเอาไปใส่ต่อทิ้งไว้นะครับ
หาได้หนู
ใส่อีกรอบก็โอเคแหละ คงพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ผบ.ก็คงจะมาจัดการต่อแล้วก็ทำกับข้งกับข้าวนะ เอ๊ะ ก็คงลากันไปเท่านี้นะครับสำหรับทริปนี้ คลิปแห่งปี ปีหนึ่งทำคลิปคลิปหนึ่ง เพิ่งมีเวลาทำนะครับ แถวนี้ก็หมดสิทธิ์แล้วนะ โอเคลากันไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ